คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาปลูกต้นไม้นะครับแหมเป็นภารกิจ ก่อนสิ้นปีนะครับ ผมจะต้องปลูกให้เสร็จนะครับ ก็ประมาณ 40-50 ต้นนะครับ ก็ทยอยปลูกไปบ้างแล้วนะครับ วันละ 3 ต้นบ้าง วันละ 5 ต้นบ้างนะครับ และความหมายของคลิปนี้นะครับ ที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือว่า ปลูกต้นไม้ฤดูแล้งแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่ฤดูฝนแล้วเนี่ย มันเข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ ฤดูแล้งแบบนี้ดีไหมนะครับ มีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการปลูกต้นไม้แล้วเนี่ย ดีที่สุดนะครับ ถ้าดีที่สุดเลยตามธรรมชาติของมันเลยเนี่ย ก็ควรจะเป็นต้นฤดูฝนนะครับนะ พฤษภา มิถุนากรกฎา3 เดือนนี้ดีมากนะครับ ถ้าไปกลางฝนไปปลายฝนนี่ก็ไม่ดี อย่างกลางฝนเนี่ย ฝนมันชุกมากเกินไป ปลูกต้นไม้แล้วมันก็ไม่ค่อยแตกยอดนะ เพราะว่าถ้าภาษาบ้านผมอีสานเนี่ยเขาเรียกว่ามันหึมน้ำนะครับ มันฉ่ำน้ำเกินไปนั่นแหละนะครับ ระบบรากมันก็แตกไม่ค่อยได้ บางทีใบเหลืองเลยนะครับ เพราะว่าสำลักน้ำนะครับ แต่ถ้าเราปลูก ต้นฤดูฝนเนี่ย พฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ย ดินมันยังมีความร้อนชื้นอยู่นะครับ มีความร้อนชื้นอยู่ ฝนตกบ้าง แดดบ้าง เป็นสภาวะที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตนะครับ มีแสงแดดบ้าง ดินฝนตกชุ่มชื่นบ้าง นะครับ แต่ไม่ถึงกับชื้นแฉะตลอดเนาะ ระบบรากมันก็จะแตกรากได้ดีนะครับ ดินร้อนๆชื้นๆนะครับ แล้วก็มันแทงยอดใหม่ได้ดีนะครับ แทงยอดใหม่ได้เพราะว่ามีแดดพอประมาณนะครับ แต่ถ้าไปกลางฝน ปลายฝนบางทีช่วงกลางฤดูฝนเนี่ย สิงหากรกฎาบางทีตกทั้งเดือนนะ กรกฎาอย่างเงี้ยตกทั้งเดือนแทบไม่มีแดดนะครับ ช่วงนั้นก็ไม่ค่อยดีละ แต่ปลูกได้ไหมได้ ปลูกได้หมดนะครับ จะปลูกช่วงไหน ช่วง ต้นฝน กลางฝน ปลายฝน หรือว่าต้นหนาว หรือมีนาเมษาร้อนๆเลยก็ปลูกได้หมด แต่ถ้าให้ดีที่สุดก็คือต้นฤดูฝนนะครับ คลิปนี้ผมพามาปลูก เดือนนี้เดือนอะไรธันวาแล้วปลายปีแล้วนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรแล้วทำไมผมมาปลูกช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง สาเหตุที่ผมมาปลูก ต้นไม้ช่วงแล้งแบบนี้นะครับ ช่วงแล้งแบบนี้ สิ้นฤดูฝนแล้วเข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ ปลายปีแล้ว เพราะว่าโซนที่ผมจะปลูกเนี่ย มันเป็นโซนที่ ช่วงฤดูฝนเนี่ยโอ้โหหญ้ามันงามมากเลยนะครับ พอเราปลูกไปช่วงฝนมันดูแลไม่ทันนะครับ เพราะว่า งานการมันหลายหน้านะครับ เราก็ต้องไปทำอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ มันดูแลไม่ไหวนะครับ มันก็ปลูกไปมันก็โดนหญ้าท่วมหมดนะครับ มันโดนหญ้าท่วมหมดนะครับ ก็ต้นไม้ที่โดนหญ้าท่วมมันก็โตไม่ค่อยได้ บางทีก็ล้มเอ็นเอียงไปตายไปนะครับ เพราะว่าไม่โดนแสงนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีนี้แหละ มาชิงปลูกช่วงฤดูแล้ง เพราะว่ามันไม่มีฝนแล้วนะครับหญ้ามันก็ไม่งามพอเราตัดหญ้าเคลียร์หญ้าไปเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับ กว่ามันจะ โตได้อีกมันก็นู่นแหละฤดูฝนพฤษภานะครับ ต้นหญ้า ถ้าเราปลูกต้นไม้ช่วงนี้ไปนะครับ มันก็พอจะสู้กับหญ้าได้ แต่ว่าการปลูกต้นไม้แบบนี้ก็อย่าปลูกเยอะเกินไปนะครับ เอาที่ดูแลไหวอย่างที่ว่าไว้นะครับ อย่างผมเนี่ยก็ประมาณ 40-50 ต้นนะปีนี้ อย่างบางปีที่ผมเก็บรายละเอียดบางโซนก็มีเป็น100ต้นเหมือนกัน ก็ดูแลไหว รดน้ำให้ไหวนะครับ ถ้าปลูกเยอะเกินไปมันก็จะดูแลไม่ไหว แล้วก็ถ้าปลูกกระจายโซนเกินไป ก็จะดูแลไม่ไหว ของผมก็ปลูกโซนนี้โซนเดียวนะครับ โซนเก็บรายละเอียดเนี่ยประมาณนี้แหละปีนี้นะครับ แต่ว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ อันดับแรกเลยเนี่ย คือมันไม่ใช่ฤดูฝนนั่นแหละ ฝนมันไม่ตกนะครับ เราจะต้องรดน้ำให้ไหวนะ อย่างของผมมันก็ไม่เยอะเกินไป 40-50 ต้นก็รดน้ำไหวนะ 2 สัปดาห์หรือว่า 3 สัปดาห์มารดน้ำมันครั้งหนึ่งมันก็ ผ่านแล้งได้นะครับ ถ้าให้ดีนะ รดน้ำแบบทุกอาทิตย์เลยยิ่งดีนะครับ ถ้าใครจะดูแลแบบให้มันโตเร็วๆนะ แต่ของผมก็2อาทิตย์นี่ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ใบไผ่แห้งใบไม้แห้งนะครับ หญ้าแห้งคุมโคนต้นมันไว้นะครับกันความชื้นระเหยไปเนี่ย ก็พอช่วยได้นะครับ แต่ว่าให้เราพึงระลึกว่าปลูกช่วงหนาวแบบนี้ ต้นไม้บางชนิดมันไม่โตเลยนะครับ มันไม่ได้แตกยอดแทงใบ เพราะตามธรรมชาติของต้นไม้บางชนิดเนี่ย ช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะเป็นช่วงพักตัวของเขานะครับ สลัดใบร่วงหล่นเพื่อจะเอาตัวรอดนะครับ ให้ผ่านแล้ง เรารดน้ำใส่ปุ๋ยมันก็ไม่งาม ไม่ค่อยแตกยอดนะครับ แต่มันก็พอจะแตกราก พอเอาตัวรอดได้นะครับ ช่วงฤดูหนาว พอเข้าเดือนมีนาเมษานี่แหละ ทีนี้เริ่มอากาศเริ่มร้อนนะครับ เรารดน้ำใส่ปุ๋ยไปมันจะแตกยอดแล้วนะครับ ทีนี้แตกยอดแล้วก็โตท่วมหญ้าได้สบายกว่าหญ้าจะโตใช่ไหมกว่าฝนจะมาก็นู่นพฤษภากว่าหญ้าจะโต มันก็จะพอทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกไปบางชนิดนะครับ ที่มันโตเร็วหน่อยเนี่ย มันก็จะท่วมหญ้าได้เอาตัวรอดได้นะครับ พอฤดูฝนอาจจะมาตัดหญ้าครั้ง 2-3 ครั้ง ก็สบายเลย อาจจะโตสู้หญ้าไหวนะครับ พอถึง ฤดูแล้งของปีถัดไปนะทีนี้ ตัดแค่หญ้าครั้งเดียวแล้วก็คุมโคนต้นเลย ไม่ต้องดูแลรดน้ำเลยผ่านแล้งได้สบายนะครับพวกนี้ทีนี้พอเราปลูกผ่านแล้งมารอบนึงแล้ว แล้วก็ผ่านฝนนี่แกรอบสองไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับ สบายเลยนะครับทีนี้ อ่ะไปเดี๋ยวไปลุยปลูกต้นไม้กันด้วยว่าฤดูนี้นะครับ ดินมันแห้งแล้วนะครับ ดินบางจุดมันแห้งบางโซนมันแห้งเนี่ย ถ้าตรงไหนมันแห้งเรารดน้ำก่อนนะครับ ให้ดีที่สุดเนี่ยรดน้ำไว้ตอน เช้าๆนะครับ ตอนเช้าๆแล้วตอนเย็นมาปลูกนะดีมากเลยนะครับ แต่ว่า ถ้าอยู่ในโซนที่มีแดดน่ะ เอาใบไม้แห้งเอาใบไผ่แห้ง หรือฟางแห้งก็ได้ที่เราจะใช้คลุมโคนต้นไม้แหละมาคลุมไว้ก่อนนะครับ เช้าๆมารดน้ำจุดที่เราจะปลูกไว้ แล้วก็เอาหญ้าแห้ง ใบไผ่แห้งใบไม้แห้งก็ได้มาคลุมไว้นะครับไม่ให้แดดเผามัน เดี๋ยวดินมันจะนิ่มนะครับตกเย็นเรามาปลูกตอนเย็นเนี่ยดีมากเลยนะครับ อย่างจุดนี้นะครับ จุดนี้เนี่ย ดินยังมีความชื้นอยู่เราก็ขุดได้เลย ขุดได้เลย ปลูกได้เลยนะครับ ขุดได้เลย ปลูกได้เลย โซนไหนที่ดินยังชื้นอยู่นะครับ โซนไหนดินแข็งๆก็ใช้วิธีรดน้ำนั่นแหละ ถ้าท่านไม่สะดวกจะปลูกตอนเย็นก็รดเช้าแล้วก็ไปนั่งพักผ่อน นั่งดูนั่นดูนี่ดูสาวๆเต้นใน TikTok <laughs> ดูใน Facebook ไปแล้วก็รอสักชั่วโมงหนึ่งให้ดินมันนิ่มนะครับ ค่อยมาขุดมาปลูกก็ได้นะครับ ต้นแรกของวันนี้นะครับที่จะปลูกนะครับ ก็คือต้นอินจันนะครับแหม ต้นอินจันนะครับต้นนี้ผลสุกของเขาไปทำเมนูลอยแก้วได้ทำของหวานได้หรือเอาไปทำไวน์ก็ได้นะครับนี่ต้นอินจันนะครับปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต้นแรกนะครับ ต้นอินจันนะครับ ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำเลยนะครับ ผมรดน้ำเสร็จก็เอาใบไผ่แห้งนะครับ มาคลุมโคนต้น จะใช้หญ้าแห้งใบไม้แห้งหรือฟาง หรือวัสดุอื่นๆก็ได้นะครับ ที่มาคลุมโคนต้นมันนะครับ ของผมมันอยู่ใกล้โซนที่มีกอไผ่ก็เอา ใบไผ่แห้งนะครับ แต่ว่าให้พึงระลึกว่าอย่าคลุมไปชิด โคนต้นมันนะครับ เหลือ ช่องว่างระหว่างโคนต้นไว้บ้าง ให้อากาศมันได้ระบายได้นะครับ เพราะว่าถ้าคุณคลุมทั้งโคนต้นมันชิดโคนต้นเลยเนี่ย กระบวนการที่มันหมัก ที่ไอน้ำระเหยขึ้นมา มาเจอกับวัสดุที่เราคลุมไว้มันเกิดความร้อนชื้นนะครับ เดี๋ยว ถ้าคลุมชิดเนี่ยเดี๋ยวโคนต้นมันจะไหม้เน่าตายได้นะครับ คลุมเว้นช่องว่างไว้นิดนึงนะครับแล้วก็รดน้ำ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยไปอีกต้นนะครับต้นนี้เป็นขนุนนะครับขนุนหรือบักมีเรานี่แหละ <laughs> ปลูกไว้เป็นแหล่งชักจูงสัตว์ป่าให้เข้ามานะครับ แล้วก็ คนกินได้นะครับ กินได้ทั้งใบมันนะครับ กินได้ทั้ง ผลอ่อนนะครับ ผลแก่หน่อย เอามาทำซุปบักมีนะครับ ผลสุกกินเป็นผลไม้เมล็ดมันก็กินได้นะครับ นี่ขนุนเนื้อไม้ก็ดีนะ เขานิยมเอาไปทำพิณนะเครื่องดนตรีนะ เนื้อไม้สีเหลืองสวยนะครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ภารกิจของผมของเช้านี้นะครับ โอ้โห นี่ก็4 โมงเช้าจวนจะ5 โมงเช้าแล้วนะครับ กว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจ ปลูกได้แค่4ต้นเอง <laughs> พอแล้วนะครับ โอ้นึกถึงสมัยปลูกต้นไม้แรกๆนะครับ เมื่อ10 ปี 11 ปีที่แล้วนะครับ ยุคมาสร้างสวนป่าแรกๆเนี่ย ต่อให้ปลูกคนเดียวนะ วันละ50ต้น หรือว่าวันละ100ต้นเนี่ยก็ปลูกไหวได้สบายนะครับ เช้าปลูก50เย็นปลูก50แบบเนี้ย แต่พอมาทุกวันนี้โอ้เอาแค่นี้พอแล้ว วันละ4ต้น5ต้นนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็ หลังจาก นี้อีกสักพักก็จะไปรดน้ำไว้ รดน้ำไว้อีกสัก5หลุมแล้วกันนะครับ หาจุดที่จะปลูก นะครับไปนั่งออกแบบอยู่ไปนึกอยู่ว่ามุมไหนจะเป็นต้นอะไรนะครับ จะปลูกใส่มุมไหน แล้วก็รดน้ำไว้ปลูกพรุ่งนี้เช้านะครับ ตอนเย็นนี้ก็คงมีธุระปะปังไปทำอย่างอื่นนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ กับการปลูกต้นไม้ใส่ฤดูแล้งแบบนี้ฤดูหนาวแบบนี้นะครับ ปลูกได้ไหมปลูกได้นะครับ มีข้อดีข้อเสียนะครับ ก็ ข้อดีก็คือเรา ไม่ต้องรบกับหญ้านะครับข้อเสียคือเราต้องดูแลให้ไหวนะรดน้ำมันให้ไหวให้มันรอดนะครับมา โอเคนะครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ